สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องย่องเบาเข้าวินประจำวันที่ 27 มิถุนายน จะเจอกันทุกวันพร้อมบอลทีเด็ดทำเงินทุกลีกทุกทัวร์นาเมนต์ และวันนี้เหมือนเดิมเช่นเดิมย่องเบาเข้าวินจัดกันมาที่ 3 คู่ 2 คู่แรกเป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก และอีกหนึ่งคู่เป็นบอลลีกของฟินแลนด์ ไปเริ่มกันที่ 2 คู่แรกนะเรดบูลซัลซ์บวร์กเจอกับเรอัลมาดริดคู่นี้เตะในเวลา 8 นาฬิกาและคู่ที่ 2 อัลฮิลาลเจอกับปาชูก้าคู่นี้เตะในเวลา 8 นาฬิกาเช่นเดียวกัน และคู่ที่ 3 เป็นไวท์เคาลีกฟินแลนด์นะ คู PS เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ HJK วาแกรม คู่นี้เตะในเวลาเที่ยงคืน แต่ก่อนที่ย่องเบาเข้าวินจะไปวิเคราะห์บอลกันทั้ง 3 คู่ที่กล่าวมานะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ในทุกวันเลยนะ หรือมีอะไรอยากให้เราปรับปรุงแก้ไขพิมพ์มาบอกพิมพ์มาคอมเมนต์กันได้เลย ไปเริ่มกันที่คู่แรกเป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะเรดบูลซัลซ์บวร์กเจอกับเรอัลมาดริดคู่นี้เตะในเวลา 8 นาฬิกาโดยทั้ง 2 ทีมเคยเจอกันทั้งหมด 1 แมตช์และเป็นทางเรอัลมาดริดชนะไปได้ ไปเริ่มที่ทีมเรดบูลซัลซ์บวร์กนะ พวกเขาอยู่ที่ 2 ของตารางกลุ่ม H ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 2 แมตช์โดยชนะ 1 เสมอ 1 ประตูที่ทำได้ 2 เสียไป 1 ประตูเก็บไปได้ 4 แต้มในตารางกลุ่ม H โดยสถิติของทาง Red Bull ซัลซ์บวร์กนะ พวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 โดยเกมล่าสุดนะ เสมอกับทางอัลฮิลาลไปที่0ประตูต่อ 0 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทาง Red Bull ซัลซ์บวร์กมีถึง 5 คนเลย คนแรกเป็นนิโคลัส คนที่ 2 เป็นมูซาซาคนที่ 3 เป็นมาร์คซิมาเลโน คนที่ 4 เป็นเฮนดริก อารอนบรัง และคนที่ 5 เป็นชลาเกอร์ ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทาง Red Bull ซัลซ์บวร์กนะ จะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 4-4-2 โดยตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นคริสเตียน ซาเวนสกี้ 2 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นโกวาจูโจแอนจับคู่กับรัสมุเชน แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นไลเนอร์จับคู่กับฟรายคลาร์ก โดย 4 แผงกองกลางใช้เป็นเนเน่ดอเชล แมตต์บิสตรุป ซุมมาลา และออสการ์ล็อก 2 คู่หน้าใช้เป็นเอมูเอลจับคู่กับโอนิซิโว โดย 2 ตัวผู้เล่นของทาง Red Bull ซัลซ์บวร์กที่อยากจะพูดถึงนะ มีเนเน่ดอนเชลเป็นตัวรุกทางฝั่งซ้ายและออสการ์ล็อกเป็นตัวรุกทางฝั่งขวา ไปต่อกันที่ทีมเรอัลมาดริดนะ พวกเขาอยู่ที่ 1 ของตารางกลุ่ม H ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 2 แมตช์โดยชนะ 1 เสมอ 1 ประตูที่ทำได้ 4 เสียไป 2 ประตูเก็บไปทั้งหมด 4 แต้มในตารางกลุ่ม H โดยสถิติของทางเรอัลมาดริดนะ พวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 โดยเกมล่าสุด ชนะทางปาชูก้าไปที่ 3 ประตูต่อ 1 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางมาดริดนะมีถึง 6 คนเลยทีเดียว คนแรกเป็นแดนนี่คาปาฮาว คนที่ 2 เป็นเมนดี้ คนที่ 3 เป็นคามาวิงกา คนที่ 4 เป็นเคลิยันเอ็มบัปเป้ และคนที่ 5 เป็นมิลิเตา คนที่ 6 เป็นเฮนริก ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของเรอัลมาดริดจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 4-1-2-3 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของทางมาดริดนะ ประตูใช้เป็นทีโบกูตัว 2 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นราอูราเซนจับคู่กับดีนฮุยเซนแบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจับคู่กับฟรานเชสโก กาเซีย 1 มิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็นชูอาเมนี่ 2 แดนกลางใช้เป็นจูสเบลลิงแฮมจับคู่กับวาลเวเดโดย 3 แนวรุกใช้เป็นทางด้านกือแล กอนซาโล ทอเรส และวินิซุสจูเนียร์ โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางเรอัลมาดริดนะมี 3 คน คนแรกเป็นคริยัน เอ็มบัปเป้นะ ตอนนี้ได้รับอาการบาดเจ็บ คนที่ 2 เป็นวินิซุสจูเนียร์และคนที่ 3 นะที่ตกเป็นดราม่าตอนนี้เป็นโรดิโก โกยาร์ดโดยเจ้าตัวนะมีอาการน้อยใจที่ตกเป็นตัวสำรองและมีข่าวคราวในการย้ายทีมและทีมในยุโรปบิ๊กนะสนใจในตัวเขาในพรีเมียร์ลีกก็ตาม โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเข้าวินวิเคราะห์ให้ไปที่ทางเรดบูลซาบวกแพ้ทางเรอัลมาดริดไปที่1-2 ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 อัลฮิลาลเจอกับทางปาชูก้าคู่นี้เตะในเวลา 8 นาฬิกาโดยทั้ง 2 ทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนไปเริ่มที่อัลฮิลาลนะ พวกเขาอยู่ในซาอุดิโปรลีกอยู่ที่ 3 ของตารางกลุ่ม H ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 2 แมตช์นะ เป็นการเสมอทั้ง 2 แมตช์ประตูที่ทำได้ 1 เสียไป 1 ประตูเก็บไปได้ 2 แต้มในตารางกลุ่ม H สถิติของทางอัลฮิลาลนะ พวกเขาเสมอทั้ง 2 เกม โดยเกมล่าสุดเสมอกับทางเรสบูซาบวกไปที่0-0 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทางอัลฮิลาลมี 1 คนนะ เป็นไคโอ ซาลาลิมา ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าจะใช้งานของทางอัลฮิลาลนะ จะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 4-1-2-3 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นโบโน่ 2 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นคูลิบาลีจับคู่กับฮัสซาน แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นเรนันจับคู่กับเจากันเซโล 1 มิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็นโรบินนาวาสโดย 2 ตรงกลางใช้เป็นนาเซอร์จับคู่กับเซอร์เกส 3 แนวรุกใช้เป็นซาเลม อัลซาวี มาโคเลโอ และมาลคอม โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางอัลฮิลาลมี 2 คน คนแรกเป็นอเล็กซานเดอร์ มิโตรวิชนะในตำแหน่งหน้าเป้า คนที่ 2 เป็นซาเลม อัลดาวซารีในตำแหน่งตัวรุกฝั่งขวา ไปกันต่อที่ทีมปาชูก้าพวกเขาอยู่ในลีกของเม็กซิโกนะ อยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางกลุ่ม H ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 2 แมตช์นะ เป็นการแพ้ทั้ง 2 แมตช์ประตูที่ทำได้ 2 เสียไป 5 ประตูนะ เก็บไม่ได้สักคะแนนในตารางกลุ่ม H สถิติของทางปาชูก้านะ พวกเขาแพ้ทั้ง 2 เกมนะ เกมล่าสุดแพ้กับทางเรอัลมาดริดไปที่ 3 ประตูต่อ 1 ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทางปาชูก้านะ จะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 4-2-3-1 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นมาริโอ 2 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นปาเรราจับคู่กับบลูเบอร์แมน แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นกอนซาเลสจับคู่กับโรดริเกรส 2 มิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็นบัตติซ่าจับคู่กับมอนเทียล 3 มิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นเคนเนดี ปาวาซิโน และโดมินิเกช โดย 1 หน้าเป้าใช้เป็นรอนดอน โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเข้าวินวิเคราะห์ให้ไปที่ทางอัลฮิลาลชนะทางปาชูก้าไปที่ 2 ประตูต่อ 1 ไปต่อกันที่คู่ที่ 3 คู่สุดท้ายนะเป็นบอลไวท์เค้าลีกลาลิก้าฟินแลนด์นะ QPS เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ HJK วาเรแกมคู่นี้เตะในเวลาเที่ยงคืน โดยทั้ง 2 ทีมเคยเจอกันทั้งหมดนะ 61 แมตช์เป็น QPS ชนะ 13 HJK วาเรแกมชนะ 29 และเสมอกันที่ 19 แมตช์ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่าง QPS พวกเขาอยู่ที่ 3 ของตารางลีกฟินแลนด์ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 13 แมตช์โดยชนะ 7 เสมอ 2 และแพ้ 4 เกมประตูที่ทำได้ 16 เสียไป 13 ประตูเก็บไปทั้งหมด 23 แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทาง QPS พวกเขาไม่ชนะเลยเสมอ 1 และแพ้ไปถึง 4 เกม เกมลีกล่าสุด แพ้ทาง IFK มาริฮามไปที่ 1 ประตูต่อ 0 ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของ QPS มี 1 คนเป็นซามูเอล ปาเชเน่ ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าใช้งานของทาง QPS นะจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 4-3-3 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามประตูใช้เป็นไครดอน โดย 2 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเปาโลลิคลาสจับคู่กับเลดอาตู โดยแบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นนิโก้ฮามาลายจับคู่กับอิกกี้บอมอา โดย 3 แผงกองกลางใช้เป็นคลิปตันจับคู่กับทางออตโต้รูวอมปี โดย 3 แนวรุกใช้เป็นเปรเทลี่ ซากูซาโวเลเน่ และจอลลิช โดย 1 ผู้เล่นของทาง QPS ที่อาจจะพูดถึงเป็นออตโต้รูออปปีโดยเล่นในตำแหน่งหน้าเป้านะทำไป 4 ประตู ไปกันต่อที่ทีมเยือนอย่าง JHK วาเรแกมพวกเขาอยู่ที่ 2 ของตารางลีกฟินแลนด์ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด 12 แมตช์ทำชนะไปได้ 7 เสมอ 2 และแพ้ 3 เกมประตูที่ทำได้ 28 เสียไป 11 ประตู เก็บไปทั้งหมด 23 แต้มในเกมลีก โดยสถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดของทาง JHK วารแกรม พวกเขาชนะ 4 และเสมอ 1 ไม่แพ้เลยเกมลีกล่าสุดชนะทางฮาก้าไปที่ 3 ประตูต่อ 1 ระบบแผนการเล่นที่คาดการณ์ว่าจะใช้งานของทาง HJK วารแกรมจะเป็นรูปแบบแผนการเล่น 4-3-3 ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของทาง HJK วารแกรม ประตูใช้เป็นทิมเมส 2 เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นไมเคิลโบอามจับคู่กับยอชโก แบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นบุ๊กลินจับคู่กับคาลูส 3 ตรงกลางใช้เป็นเลียม อเล็กซานเดอร์และลูคัส คิงแนน 3 แนวรุกใช้เป็นซาเทรีน เตมูพุตกิม และปิเรียนเมนทู โดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทาง HJK วาริแกมนะมี 2 คน คนแรกเป็นเตมูพุกิน โดยตำแหน่งหน้าเป้าเจ้าตัวทำไป 6 ประตูกับมี 1 แอสซิสต์ คนที่ 2 เป็นอเล็กซานเดอร์ริง ในตำแหน่งตัวรุกนะ CAM โดยเจ้าตัวทำประตูไปได้ 6 ประตู โดยสรุปผลบอลคู่นี้ย่องเบาเข้าวินวิเคราะห์ให้ไปที่ทาง QPS แพ้ทาง HJK วารแกรมไปที่ 1 ประตูต่อ 3 ไปสรุปผลบอลกันทั้ง 3 คู่กันหน่อย คู่แรกเรดบูลซาบวกแพ้กับทางเรอัลมาดริดไปที่ 1 ประตูต่อ 2 คู่ที่ 2 อัลฮิลาลชนะทางปาชูก้าไปที่ 2 ประตูต่อ 1 คู่ที่ 3 คู PS แพ้ทาง HJK บาร์แกมไปที่ 1 ประตูต่อ 3 เป็นยังไงกันบ้างครับกับผลบอลทั้ง 3 คู่ที่ย่องเบาเข้าวินนำมาวิเคราะห์ถูกใจท่านผู้ชมผู้ฟังไหม ถ้าถูกใจยังไงนะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ย่องเบาหล่อบอลหน่อย แล้ววันนี้ย่องเบาหล่อบอลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ